สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาแลครูจิตรกรวาดตัวนิ่ม หรือบางคนเรียกว่าตัวลิ่น มันเป็นสัตว์ป่าสงวน ปัจจุบันก็เป็นสัตว์หายากแล้ว คุณครูจิตรกรก็เลยนำมาวาดเพื่อให้เด็กได้เห็นนะครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มใส่แสงใส่เงา แล้วก็เริ่มเอาแสงมาใส่ให้มันเป็นเกล็ด เป็นเกล็ดของมันแล้ว ตัวนิ่มเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีลำตัวที่แข็งนะครับ เกล็ดของมันนี่แข็งเพื่อไว้ป้องกันตัวเป็นเกราะเลยแหละ หัวเล็กปากก็จะเล็ก แล้วก็มีลิ้นที่ยาว มันสามารถใช้ลิ้นของมันเนี่ยแยงเข้าไปในรูมด หรือไม่ก็ในรูปลวก แล้วพวกมดพวกปลวกเขาจะติดลิ้นของมันมา แล้วมันก็จะกินได้เลยนะครับ มันเป็นสัตว์ที่กินพวกแมลงเล็กๆปานนี้แหละ บางคนเรียกมันอีกอย่างหนึ่งว่าตัวกินมด ตอนนี้คุณครูจิตรกรก็กำลังใส่แสง เพื่อให้ตัวลิ่มที่วาดเนี่ยมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้น แล้วก็แลเป็นกลมๆนะครับ ตัวลิ้นเนี่ยมันเวลามันเจอภัยอันตรายเนี่ยมันก็จะม้วนเป็นกลมๆเลย ซึ่งปัจจุบันนี้หาแลได้ยากแล้ว ตอนนี้คุณครูกำลังตั้งใจวาด พยายามใส่แสงทีละเกล็ดทีละเกล็ด เพื่อให้มันแวววาวมากขึ้นครับ ตอนนี้ก็กำลังวาดอยู่ที่ฝาผนังของโรงเรียนนะครับ เรียบร้อยครับ ภาพออกมาก็สวยงามมากเลย